ใจเรียกว่าจิตของแต่ละคนอุปมาเหมือนก้นหม้อดำๆก้นหม้อเลยนะก้นหม้อดำๆอันนี้หลวงปู่ใหม่หลวงปู่ใหม่เพิ่นพูดเราเข้าใจ ก้นหม้อดำๆ เราเกิดมาใหม่ๆอุปมาเหมือนซื้อหม้อใหม่ซื้อมาใหม่ๆมันก็ยังไม่ได้ใช้งานมันก็ยังไม่ถูกลม คำว่าลมอารมณ์หน่อยไหมลมควันอดีตอนาคตลุมเข้าอดีตอนาคตลุมเข้าเอาไปเอามาก้นหม้อเราก็ดำหุงเศร้าหุงเทียงหุงแรงดำคือหรือไปแล้ว ทีนี้คำว่าพุทโธมันเลยอุปมาเหมือนฝอยเหล็ก ขัดถูล้างขัดถูล้าง เอาไปเอามาจิตแล้วก็ผ่องแผ้วผ่องใสขึ้นมานั่นตัวอาจารย์เป็นอย่างนั้นจริงๆนะอาจารย์เลยหวงแหนอารมณ์ความรู้สึกตัวเองกลัวจะหายไป เพราะเผื่อจะได้ความสุขเผื่อจะได้ความสงบนี่มามันเป็นเรื่องยากแสนยากสำหรับเรา เราเลยตั้งหน้าตั้งตา ตั้งหน้าตั้งตาตั้งจิตตั้งใจยืนเดินนั่งนอนพูดทำดื่มคิดตั้งใจบำเพ็ญพุทโธ เมื่อบำเพ็ญเกิดแล้วนะเราเลยตั้งใจบำเพ็ญที่จะรักษา